สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องโชครังสรรค์อีกเช่นเคยนะครับผมครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่ คลอง15นะครับ องครักษ์หรือเส้นรังสิตนครนายกนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา จะเที่ยงแล้วนะครับ ให้ทายว่าผมได้ลงของหรือยังนะ เอาย้อนกลับไปนะครับ ผมเดินทางมาจากนครพนมว่าจะมาลงตั้งแต่เมื่อวานวันอาทิตย์วันนี้วันจันทร์ ลูกค้าบอกว่าติดรถ1คันรถเทรลเลอร์1คันน่าจะลงไม่เสร็จ ให้ผมมาลงเช้าวันจันทร์เดี๋ยวลงให้แต่เช้าเลยนะครับ โอเค เราก็วางแผนงานเราไว้เรียบร้อยแล้ววางแผนแบบโอ้ปุ๊บปั๊บโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะนะครับ สรุปนะครับ ผมมานอนรอตั้งแต่เมื่อคืน จนเนี่ยจะเที่ยงแล้วเนี่ย ผมเพิ่งได้ลงของประมาณ200กระสอบนะครับจาก 2,600 นะ ก็ แล้วได้ลงแบบ สนุกสนานนะทุกคนสนุกสนานยังไงก็คือเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนะครับเดี๋ยวผมให้ดู <laughs> นี่เห็นไหมซองผมต้องถอยเข้าไปนะครับ ถอยเข้าไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีลูกค้ามาซื้อแบบเนี้ยอย่างเงี้ย แบบรถแบบเนี้ยมา3คันละคันนี้คันที่3ถ้ามาซื้อแบบเนี้ยผมก็ต้องเดินหน้าออกมาเพื่อให้เขาเอาหินในรถผมนะครับเสร็จแล้วก็ถอยไปนะครับเพื่อที่จะเอาไปลงข้างใน นะครับถอยเข้าไปนะครับ ก็อยู่อย่างเงี้ยอยู่อย่างนี้มานานหลายชั่วโมง <laughs> นี่ถอยมาประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามีลูกค้ามาซื้ออีก100-200กระสอบอะไรเงี้ยก็ต้องเดินหน้าออกไปอีกนะครับทุกคน <laughs> โคตรฮาเลยนะครับ สุดๆอ่ะ แต่ยอมรับนะว่าร้านเขาขายของโคตรดีเลยนะทุกคนลูกค้ามาแบบไม่ขาดสายตั้งแต่ เริ่มตั้งแต่8 โมงนะครับมาแบบไม่ขาดสายเลย นะครับ แล้ววันเนี้ยที่มันช้าเพราะว่ามีรถคอกคันนึงรถ10 ล้อคอกอ่ะเขามาขึ้นของ ขึ้นหลายรายการเลยน่าจะขายต่อไปที่ร้านทางเห็นแกบอกว่าเอาไปลงกระบี่ นะครับ น่าจะเอาไปขายแบบ ขายให้ร้านหรือเปล่าหรือว่าขายไปจัดสวนที่นู่นก็ไม่รู้นะ ก็ คนงานน่ะต้องทั้งขึ้นของทั้งขายของหน้าร้านนะครับตอนแรกน่ะทั้งขายของหน้าร้านทั้งขึ้นของแล้วไม่ลงของให้ผมเลย จน10 โมงกว่าผมว่ามัน ไม่ใช่แล้ว เพราะผมก็มีงานต่อผมต้องไปต่อ ผมต้องเอาของไปคืนโรงงาน ไอ้กระเบื้องที่มัน เหลือกลับมา1เลทอ่ะผมต้องเอาไปคืนโรงงานภายในวันนี้ให้ทัน ถ้าไม่ทันพรุ่งนี้วันหยุดนะครับโรงงานเขาหยุดผมก็ลงคืนของไม่ได้ผมก็รับงานไม่ได้เพราะของมันคารถผมอยู่นะครับผมก็เสียรายได้นึกออกไหม ผมก็เลยอ้อนวอนขอให้ทางร้านเขาช่วยลงให้ผมหน่อยได้ไหมครับ แบ่งคนมาลงให้ผมหน่อย เพราะว่าผมมีงานต่อ ทางร้านเขาตอบกลับมา ตอนแรกเขาตอบกลับมาว่า ต้องขายของหน้าร้านก่อนค่ะ ต้องขึ้นของหน้าร้านก่อน ถึงจะลงให้ ซึ่งผมบอกว่าผมก็เลยพูดไปว่าพี่ผมรับงานไว้แล้ว จริงๆผมต้องไปขึ้นเช้าวันจันทร์ก็คือเนี่ยเช้าวันจันทร์เนี่ย แต่พี่ไม่ให้ผมมาลงวันอาทิตย์ ให้ผมมาลงวันจันทร์ ผมก็เลยเลื่อนไปขึ้นงานตอนบ่าย แล้วทีเนี้ย ตอนเนี้ยผมก็ยังไม่ได้ลงของร้านพี่เลย แล้วผมจะไปขึ้นงานทันไหม ผมเสียงาน ผมเสียเวลามากนะครับ ผมก็เลยอธิบายเข้าไปอย่างนี้นะ ช่วยลงให้ผมหน่อย แบ่งคนมาลงให้ผมหน่อยก็ได้นะครับ ก็เขาก็เลยแบ่งคนมาลงให้2คนหรือ3คนนี่แหละ ก็มาลง พนักงานน่ะ ก็น่าสงสารนะทุกคนนะ มีแต่ผู้หญิงนะครับ มีแต่ผู้หญิงกับเด็กนะครับ เด็กผู้ชายแล้วก็เด็กผู้หญิง ทำงานแบบไม่ได้เหนื่อยไม่ได้แบบ คือเหนื่อยแทบจะไม่มีเวลาพักกันเลยนะ ผมเข้าใจนะ แต่ว่า ผมว่าทางร้านน่ะเขาน่าจะจัดการอะไรให้มันดีกว่านี้ อย่างเช่น คนงานที่ร้านน่ะมีประมาณ10คน ขึ้นของ10ล้อน่ะสักประมาณ4คน น่าจะขึ้นได้ เราดูจากสายตานะ แล้วก็ขายของหน้าร้านสัก2คนนะครับ แล้วก็ลงของให้ผมเนี่ยสัก4คน มันก็จะเป็น10คนพอดี ซึ่งผมว่าน่าจะทำได้ แต่เขาจะใช้ระบบแบบว่าขายของก็คือขายของเลย ขึ้นของก็คือขึ้นของเลยอะไรเงี้ย ส่วนรถที่มาลงของเขาปล่อยไว้ ผมก็เลยว่าโอ้เจ๊ช่วยลงช่วยผมหน่อยนะครับ ช่วยลงให้ผมหน่อย เพราะผมต้องไปต่อนะครับ เจ๊มี2เจ๊มีลูก มีแม่กับลูก ตอนแรกเขาก็ คนลูกเขาก็เหมือนจะเข้าใจแล้ว เขาก็สั่งลูกน้องมาแบ่งคนมาลงให้ผมนะครับ ทีเนี้ย คนเป็นแม่เนี่ย เดินมาบอกว่า ช่วยอะไรได้ไม่มากหรอก ช่วยอะไรได้ไม่มากหรอก ทำใจเลย เพราะคนงานมีแค่นี้ว่างั้น คือแกใช้คำพูดแบบเนี้ย ผมก็โอ้โหอะไรวะ ต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกแล้วเหรอนะครับ โอ้น้ำตาจะไหลทุกคน นี่ถ้าไม่มีลูกค้ามาซื้อหินนะผมไม่ได้ลงเลยนะครับ น่าเห็นไหม ไม่มีคนลงไม่มีคนอะไรให้ผมเลย เนี่ย เว้นแต่ว่าลูกค้ามาซื้อหินถึงหินที่ร้านไม่มีถึงมาเอาที่รถผมนะครับ มันเป็นอย่างนั้น นี่คือชีวิตจริงในการทำงานครับทุกคน ไม่ใช่เราบ่น ไม่ใช่เราไอ้นี่นะ เราถ่ายทอดให้ดูให้ชมนะครับ ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพอพูดเยอะก็จะหาว่า โอ้ยมีปัญหาทุกเที่ยวเลยเลิกวิ่งเถอะเลิกทำเถอะ ผมจะบอกให้นะครับ การทำงานอ่ะ มันมีปัญหาทุกเที่ยวแหละ มีปัญหาทุกวันแหละ ขึ้นอยู่กับว่าปัญหามันจะมากจะน้อย และมันจะถูกแก้ไข ได้ดีหรือไม่ดีขนาดไหน แค่นั้นเองนะครับ ผมพยายามถ่ายทอดให้ชมเนี่ย คือจะได้รับรู้ถึงปัญหาว่าการทำงานแบบนี้มันไม่ใช่ว่าคุณเอาของไปถึงแล้วเขาลงให้ทันที มันไม่ใช่อย่างนั้น ดูอย่างกระเบื้องเนี่ย ไปไม่ถูกชื่อเขาก็ไม่เอา ก็จำเป็นต้องตีกลับนะ นี่คือปัญหาแล้วนะครับ ผมพยายามว่าให้คนดูให้คนเข้าใจว่า มันไม่ได้ง่ายนะ อาชีพเนี้ยนะไม่ได้ง่ายเลยนะครับ แล้วเราลงทุนสูงต้องมีเงินลงทุน ต้องมีเงินเติมน้ำมัน นะครับ การรับงานเนี่ย น้อยที่ลูกค้าจะ เอาเงินมา support ให้เราก่อน นะครับ แทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเป็นผมนะผมไม่ได้อันนี้ผมไม่ได้เก่งนะทุกคนเข้าใจว่าต้องขายของต้องอะไรนู่นนี่นั่นนะ แต่ถ้าเป็นผมอ่ะผมจะให้ลูกน้องจ้างเหมาเลย นะครับ เหมาลงของเลย มาลงกันแต่เช้าเลย นะครับ ลงให้เสร็จแล้วคุณก็ขายของอะไรไปปกติ เข้าใจว่ามันเหนื่อย แต่ว่า จ้างเหมาเลย แต่นี่เขาทำรายวันนะครับเขาก็ทำเท่าที่เขาทำไหวเนี่ยอย่างเนี้ยก็ไม่ได้ลงไม่ได้อะไรเลย จอดแช่ไป นะครับ ก็มาลุ้นกันว่าผมจะเสร็จกี่โมงเดี๋ยวให้ดูนะ ตอนนี้กี่โมงแล้วจะเที่ยงแล้วนะ เดี๋ยวดูว่าผมจะเสร็จจากร้านนี้กี่โมง นะครับ ผมมานอนรอตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เนี่ย พอเราไปรับตังค์ก็หาว่าตังค์หายตลอดเลย อะไรก็ไม่รู้ ตัวเองนับไม่ดีหรือเปล่า
5 รอบ
เสร็จเรียบร้อยครับผม โอ้โหกว่าจะเสร็จทุกคน <laughs> โชคดีที่เสร็จนะครับ
คืนกระเบื้อง
ต้องไปคืนกระเบื้องอีก
4 โมง
น่าจะทันอยู่นะครับทุกคน ไปลงคิว ไปเอาพาเลทอีก เอากระเบื้องมาคืนครับทุกคน ทันอยู่ครับ ตอนนี้ 4:08 แต่ว่างานก็ไม่น่าจะได้แล้วทุกคน พรุ่งนี้โรงงานหยุดครับ ก็ได้แค่คืนกระเบื้อง สุดท้ายก็ไม่ทันไม่อะไรอยู่ แล้วนะครับ คืองานที่ผมจองไว้อะคือ เราก็กลัวว่าจะมาขึ้นไม่ทัน ตอนนั้นอ่ะ ก็เลยได้ยกเลิกเข้าไปนะครับ ก็พอมันทันแล้วเราจะเอางานกลับมาก็ไม่ได้แล้วเนาะ เพราะเรายกเลิกเข้าไปแล้วนะครับ สรุปผมก็ฟาวครับทุกคน งานเที่ยวนี้ฟาวเลย นะครับ ไปคืนกระเบื้องเสร็จแล้วกลับบ้านครับผม แต่ยังมี อีกเปาะหนึ่งนะ ลุ้นงานอีกเปาะหนึ่งก็คืองานที่นี่แหละ ผมแจ้งเสมียนไปแล้ว แกบอกว่าถ้ามีงานเดี๋ยวแกแจ้งนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าจะมีหรือไม่มี นะครับ ก็เอาเป็นว่าจบงานนะครับ วันนี้ ได้แค่นี้ก็คือแค่นี้แหละครับ มันไม่ได้จริงๆนะครับ ผมก็พยายามเร่งเต็มที่แล้ว ของเราลงช้าผิดแผนเรานะครับ มันก็เลย เสียระบบหมดเลย ไปครับกลับห้องครับผม ถ้าไม่ได้พรุ่งนี้ก็จะล้างจระบีล้อนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนไม่ตกผมจะล้างจระบีล้อนะครับ ใครที่รอชมคลิปอยู่ เดี๋ยวก็ให้ชมครับ ทำให้ชม เพราะว่า ผมเห็นคอมเมนต์อยู่ว่าทำคลิปล้างจระบีล้อให้ดูหน่อยนะครับ เขาจะได้เอาไปทำตามนะครับ เดี๋ยวจะล้างล้อหน้านะครับ ถ้าฝนไม่ตกย้ำถ้าฝนไม่ตกนะ ถ้าฝนตกทำไม่ได้นะครับทุกคน เพราะผมไม่มีพื้นที่ร่มไม่มีพื้นที่ไอ้นี่เนาะ ก็แค่ลำพัง ไอ้นี่ที่จอดผมก็จะแฉะหน้าดูแหละดูทรงแล้ว <laughs> น้ำท่วมนะครับ ฝนตกทีไรน้ำท่วมทุกทีที่จอดผมอะ ไปครับผม กลับห้องครับ
เห็นเข้านอนแบบนี้ก็ไม่ต้องสืบนะครับ ก็คือไม่ได้งานนะครับ สรุปก็คือไม่ได้งาน นะครับลุ้นทางไหนก็ไม่ได้สักทาง <laughs> ก็พรุ่งนี้ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ อากาศดีๆนะครับ ผมก็จะล้างจระบีล้อ นะครับ ใครที่แบบอยากเห็นนะครับ อยากทำตาม เดี๋ยวจะทำให้ดูพรุ่งนี้นะครับผม วันนี้ผม มันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรหรอกเหนื่อยใจ ไปรอลงของนานเกินนะครับ ก็เหนื่อยใจ แต่กลับมาแล้วก็ไม่เป็นไรครับ มันต้องเจอทุกหน้างานอยู่แล้วนะครับ ส่วนคนที่บอกว่าผมลงคลิปไม่ต่อเนื่องลงคลิปช้า ลงแบบนี้ไม่อย่าลงเลยดีกว่านู่นนี่นั่นนะครับ คือผมก็บอกว่าผมไม่สบาย นะครับ พี่ก็จะอะไรกับผมอีก <laughs> ก็ผมไม่สบายนะครับพี่ นะให้เวลาผมหน่อยนะครับ ถ้าผมปกติดีๆเนี่ย ผมก็ทำคลิปให้ชมนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะ ผมก็ทำงานเนาะผมไม่ได้ทำคลิปอย่างเดียว ผมทำงานเป็นหลัก งานขับรถงานขนส่งเป็นหลัก ผมไม่ได้มีรายได้จากการทำคลิป ที่ทุกคนเห็นมีโฆษณาเข้าเนี่ย ผมยังไม่ทันได้รับเงินสักกระบาทสักกระแดงเดียวนะครับ ก็เข้าใจผมนิดนึงนะ คือผมต้องวิ่งรถ ผมต้องทำงาน ยิ่งผมไม่สบายเนี่ย ผมก็ต้องยิ่งพักผ่อนเยอะๆ เพราะอาชีพผมมันหลังพวงมาลัย นะครับ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ นะครับ ก็เอาเป็นว่า ถ้าผมไม่ติดขัดอะไรอ่ะ ผมก็ลงคลิปปกติแหละนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ที่ลงคลิปช้านะครับ ก็อธิบายมาประมาณนี้ วันนี้คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้า พรุ่งนี้ ล้างจระบีล้อ เดี๋ยวเจอกันครับ ฝากกดติดตามนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ